Monsieur le Premier ministre, Messieurs les ministres, Messieurs les ambassadeurs.
ท่านมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรี หลังจากที่ได้รับการเกียรติอันยิ่งใหญ่ ที่ได้รับอัญเชิญจากประเทศไทย ในประชุมสุดยอดเอเปกในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ผมดีใจอันยิ่งที่ได้เป็นเจ้าภาพต้อนรับท่านในประเทศฝรั่งเศส เราได้มีประวัติศาสตร์อันใกล้ชิดมามากกว่าสามศตวรรษ แล้วปีหน้าเราจะฉลองวันเกิดครบรอบ สามร้อยสี่สิบ ปีของการสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเราสองอัน เราจะสามารถสร้างเอ่อเป้าหมายอันยิ่งสูงและเราจะเจอเป้าหมายที่ร่วมกันอย่างแน่นอน เราต้องพยายามที่จะไม่โดนบังคับในการแข่งขันระหว่างอำนาจในภาคีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และหาวิธีป้องกันเสรีภาพและอธิปไตย เรามีทรัพยากรร่วมกันอันยิ่งใหญ่ทั้งในด้านคมนาคม อวกาศ โครงสร้างพื้นฐาน การเปลี่ยนแปลงผ่านด้านพลังงานและกองทัพ การป้องกันความมั่นคง เราจะร่วมกันเพื่อที่จะหาวิธีพัฒนาการร่วมมือระหว่างประเทศเราสองอัน แล้วพัฒนาการส่งออก ในการร่วมมือเรามีความมุ่งมั่นในการร่วมมือร่วมกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมหวังว่าเราจะสามารถดำเนินเป้าหมายเหล่านี้ด้วยกันอย่างต่อไป ความผูกพันระหว่างสองประเทศนี้ที่ทำให้ศักยภาพสูงระหว่างประเทศของเรามาจากสตรีและบุรุษที่มี passion แล้วมีความสร้างสรรค์ในความคิดอย่างเช่นโรเบิร์ตบูแกรงที่ผมได้ไปชมงานของเขา แล้วต้องการที่จะพัฒนาการแลกเปลี่ยนระหว่างวัฒนธรรม แล้วงานด้านศิลปะในวังแวร์ซายแล้วการศึกษาระหว่างประเทศของเรา เป้าหมายอันที่สามนะคะ ก็จะเป็นเป้าหมายอันโดยรวม ดังเช่นการต่อสู้ความยากจน ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม แล้วการป้องกัน biodiversity ดังนั้นใน Pact ของ Paris สำหรับประชากรของโลก ที่ร่วมประเทศทั้งหมด ห้าสิบ ประเทศ คราวหน้าใน ยู เอ็น โอ ซี ที่เราจะจัดในเดือนจูนหน้า เราจะตั้งการร่วมมืออันใกล้ชิดระหว่างประเทศสองเรา อันสุดท้าย เราต้องการที่จะสร้างทวิภาคีและพหุภาคี เพื่อที่จะป้องกันสันติภาพและความมั่นคงในโลก การต่อสู้ระหว่างรัสเซียและยูเครนที่เกิดมาที่สองปีที่แล้ว และการละเมิดกฎหมายนานาชาติ เราต้องการที่จะร่วมมือเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงและระหว่างสมาชิกประชากร ผมต้องการที่จะขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่มาเยือนประเทศฝรั่งเศส แล้วที่ยินยอมกับ agenda ที่ผมได้เสนอ ขอบคุณครับ
ไทยและฝรั่งเศสมีสายสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์มีจุดยืนวิสัยทัศน์ในการบริหารประเทศที่คล้ายคลึงกันหลายๆประการ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือในมิติต่างๆที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันเพื่อมุ่งสร้างหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกันต่อไป จุดร่วมประเทศประการแรกไทยและฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ใกล้ชิดยาวนานกว่าสามศตวรรษจะครบรอบสามร้อยสี่สิบปีแล้วที่เรามีความสัมพันธ์กันทั้งสองฝ่ายมีแผนจะเฉลิมฉลองการครบรอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีความสัมพันธ์ทางการทูตด้วย จุดร่วมประการที่สองเราต่างเป็นประเทศที่ให้คุณค่าแก่ค่านิยมสากลในหลายเรื่องไม่เป็นการเสริมสร้างประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนหรือความเท่าเทียมทางเพศรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือมนุษยธรรมแก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเราต่างมีเป้าหมายร่วมกันที่จะสร้างโลกให้มีความมั่นคงและยั่งยืนให้แก่ประชาชนของเราโดยเน้นการสร้างความมั่นคงของมนุษย์ในทุกๆมิติการจับประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการส่งเสริมหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนการสร้างความมั่นคงทางอาหารและแน่นอนที่สุดการพลังงาน จุดร่วมประการที่สามเราต่างมีจุดร่วมกันในการรักษาสันติภาพเสถียรภาพและว่าและความมั่นคงของโลก ไทยมีบทบาทสำคัญในอาเซียน ซึ่งในมุมมองของอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกขณะที่ฝรั่งเศสและสหภาพยุโรปเองก็มียุทธศาสตร์ต่ออินโดแปซิฟิกซึ่งเปิดโอกาสให้ภูมิภาคของเราทั้งสองได้เพิ่มพูนปฏิสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์และช่วยสร้างความสมดุลทางยุทธศาสตร์ท่ามกลางการแข่งขันของประเทศมหาอำนาจ เราต่างเห็นพ้องต้องกันว่าการแก้ไขสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังปะทุขึ้นในภูมิภาคยุโรป ตะวันออกกลางรวมถึงเอเชียต้องอาศัยความร่วมมือของนานาประเทศบนพื้นฐานของความเคารพ ในหลักอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายมนุษยธรรมและกฎบัตรของสหประชาชาติ จุดร่วมประการสุดท้ายรัฐบาลของเราทั้งสองต่างมีวิสัยทัศน์ที่จะร่วมสร้างเศรษฐกิจที่มีความยืดหยุ่น ยั่งยืนและครอบคลุมโดยคำนึงถึงการเปลี่ยนผ่านสีเขียวและดิจิทัล เมื่อสัปดาห์ก่อนผมได้แถลงแปดวิสัยทัศน์เพิ่มจุด เพิ่มพลังศักยภาพให้ไทยเป็นศูนย์กลางภูมิภาคนี้ในแปดด้านด้านการท่องเที่ยวด้านการแพทย์ด้านการสุขภาพ เกษตรกรรมอาหารการบินการขนส่งในภูมิภาคการผลิตยานยนต์แห่งอนาคตเศรษฐกิจดิจิทัลและการเงิน ผมจึงอยากเชิญชวนฝรั่งเศส ให้ร่วมเป็นหุ้นส่วนกับเราในด้านที่สามารถสร้างประโยชน์ร่วมกันได้ดังนี้ ประการแรกหุ้นส่วนด้านการผลิตยานยนต์แห่งอนาคตการบินและการขนส่งภูมิภาคซึ่งผมจะหารือกับท่านประธานาธิบดีเกี่ยวกับด้านความร่วมมือดังกล่าวต่อไป ไทยมีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ในภูมิภาคตามนโยบาย สามสิบ สามสิบ ที่ตั้งเป้าหมายการผลิตยานยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ให้ได้อย่างน้อยร้อยละสามสิบของการผลิตยานยนต์ทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผมขอเชิญชวนบริษัทชั้นนำด้านการบริหารจัดการท่าเรือของฝรั่งเศส ให้พิจารณาลงทุนในโครงการ Land Bridge ซึ่งจะเป็นโครงการด้านโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ที่จะช่วยลดต้นทุน และเวลาในการประกอบการเชื่อมโยงระหว่างมหามหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรอินเดียให้ในเวลาที่ที่สั้นลง ผมขอชื่นชมประเทศฝรั่งเศส ที่เสนอริเริ่ม Paris Pact for People and the Planet หรือ โฟร์ พี Initiative ซึ่งจะมุ่งขจัดความยากจนไปพร้อมๆกับการอนุรักษ์โลก รวมถึงการเพิ่มบทบาทของภาคเอกชนในการระดมทุนเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ ซึ่งข้อริเริ่มดังกล่าว สอดคล้องกับนโยบายของประเทศไทยที่จะมุ่งเป้าหมายสู่สังคมคาร์บอนต่ำเช่นกัน ประการที่สองหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจการค้าและการลงทุน ไทยมีขนาดเศรษฐกิจเป็นอันดับสองของอาเซียน ซึ่งรวมกันขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าของโลก ไทยและฝรั่งเศสต่างเป็นคู่ค้าคู่ลงทุนที่สำคัญของกันและกัน โดยคู่ค้าอันดับสามของฝรั่งเศสในอาเซียน ในขณะที่ฝรั่งเศสเป็นคู่ค้าอันดับสามของไทยในสหภาพยุโรป และมีการลงทุนในประเทศไทยกว่า สามร้อย บริษัท ผมเชื่อมั่นว่ามูลค่าการค้าและการลงทุนเหล่านี้จะเพิ่มพูนขึ้นได้อย่างมหาศาล หากเราสามารถสรุปความตกลงเขตการค้าเสรีสหภาพไทยยุโรปและประเทศไทยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยยื่นหนังสือเจตจำนงขอเข้าเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี แล้ว ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการยกระดับมาตรฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ในการดำเนินนโยบายส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ผมหวังจะร่วมมือกับฝรั่งเศสในการพัฒนาวัตถุดิบและเทคนิคการออกแบบผ้าไหมและผ้าไทยร่วมกับสถาบันแฟชั่นชั้นนำของฝรั่งเศส รวมถึงความร่วมมือในแง่ของแบรนด์ห้างสรรพสินค้าชั้นนำในฝรั่งเศส ในการนำสินค้าแฟชั่นไทยเข้าสู่ตลาดฝรั่งเศส นอกจากนี้ไทยสนใจจะส่งเสริมภาพยนตร์ไทยในงานเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานอีกด้วย ประการที่สาม หุ้นส่วนด้านการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ผมขอเสนอการร่วมทุนของสองฝ่ายถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านนี้เพื่อให้ไทยเป็นฐานการผลิตศูนย์ซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ของภูมิภาค ในช่วงสองวันที่ผ่านมาผมได้หารือกับผู้บริหารบริษัทชั้นนำในฝรั่งเศสกว่า ยี่สิบ ราย ภาคยานยนต์การบินพลังงานสะอาด แฟชั่น กีฬา การโรงแรมและการท่องเที่ยว เพื่อแสวงหาโอกาสลู่ทางธุรกิจของทั้งสองประเทศ ปัจจุบันไทยเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวฝรั่งเศสที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับสองของชาวฝรั่งเศส ในขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวไทยกว่า สองแสน คนก็เดินทางมาเที่ยวที่ฝรั่งเศส แต่ละปีถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพที่มีรายได้สูง ผมจึงหวังว่าฝรั่งเศสจะให้ความสนับสนุนคำขอของไทย ในเรื่องของการยกเว้นวีซ่าเข้าเขตเชงเก้นให้แก่คนไทยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของระหว่างสองประเทศ ท้ายนี้ผมขอย้ำความตั้งใจของไทยจะเป็นหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดยั่งยืนและรอบด้านกับฝรั่งเศสจากนี้ไปอีกหลายทศวรรษขอบคุณครับ
Merci, Monsieur le Premier ministre. Merci beaucoup.